อ่ะโอเคครับผมสวัสดีครับทุกคนผมดาเลยนี่นะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสุ่มหัวขาวนะครับประมาณ 4,000 เพชรนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับโอเคทุกคนไปกันเลย ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะพอด้วยหรือเปล่านะครับผมมีโทเค็นประมาณ 26 อันเองเนาะ ซึ่งแม่งคนเขาหมดโอ้โหแม่ง 4-5,000 เพชรอะยังไม่ได้เลยกูมีแค่ 3,900 เองคือถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้เลยเนาะ ก็คือผมก็ไม่เอาแล้วกูไม่เติมเพิ่มแล้วกูไม่มี hope แล้วก็คือมาลุ้นกันเลยนะทุกคน มาเรามาสุ่มกันเลย กดปิดเลย Don't remind me again ปุ๊บปั๊บ80 เพชรแรก โอ้โห ได้มา 15โทเค็นมาปุ๊บจัดเลย ได้หัวขาวเว้ยหัวเทามาเขาเรียกว่าอะไรวะ ได้หัวขาวมา 24 ชั่วโมง train band บวก 15 point อะไรวะ ปุ๊บ โอ้โห ตอนนี้ 80 โทเค็นแล้วเหลือ 3,500 เพชรแล้วนะครับทุกคน แม่งไหวปะวะ โอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้โห100โทเค็นหมดไปกี่เพชรวะ ไอ้เหี้ยเอ้ย เอา ปึ๊บ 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 อ่ะ ผมตีไว้ 1,000 เพชรได้ประมาณ 150 โทเค็น 1,000 เพชรได้ 150 ถ้า 2,000 เพชรได้ 300 4,000 เพชรได้ 450 หรือเปล่าวะ คณิตกด1ชิบหายละ มา โอ้โห โอ้โห เฮ้ยเพื่อนดีๆหน่อย โอ้โห ไอ้เหี้ย 2,700 เพชรได้ 219 โทเค็น เหี้ยละ เหี้ยละ โอ้โห เหี้ยแล้วแม่ง เหี้ยละ เหี้ยละจริงๆ238 4 300ยังไม่แตะเลยทุกคน โอ้ย แม่งเดี๋ยวดีก่อน รีก่อนไม่ไหวว่ะอย่างนี้ไม่ไหววะ โอ้โห 17 วัน ปึ๊บ โอ้โห มันได้ทีละ9ทีละ10โอ้โห แล้วเมื่อไหร่โทเค็นกูจะครบเนี่ย ไอ้เหี้ย284ปุ๊บ300ต้องถึงแล้ว โอ้โห โทเค็นแม่งโคตรน้อย292โอ้โห หมดไป 2,000 เพชร กูได้ไม่ถึง300ไอ้เหี้ย ดีๆหน่อย300แล้ว โอ้โห แม่งใช้500กูไม่ไหวว่ะ ไอ้เหี้ย1,000แม่งไม่ไหวจริง โอ้ย โอ้โห คนคือแบบ rate แม่งคือไม่มีแล้ว ไม่ต้องลุ้น rate ถาวรเลย แม่งเลขอย่างเดียวอะ โอ้โห 1,100 เพชรกับอีก ประมาณ 80 กว่าโทเค็น มาดูว่าผมจะได้ไหม ไอ้เหี้ย โอ้โห 443 800 เพชร โอ้ ไอ้เหี้ย 419 โอ้ รอบสุดท้าย ปึ๊บ 494 โอ้ มึง เอ้า กูสุ่มเกินมาแล้ว เอาขอโทษสังคม โอ้โห ไอ้เหี้ย แดกไปประมาณ 3,600 กว่านะทุกคน หรือเปล่าวะ ไอ้เหี้ย กว่ากูจะได้ ไอ้สัส เนี่ยได้มาแล้วหัวขาวโง่กลางๆไอ้ควายเอ้ย โอ้โหทุกคนผมเจ็บจัดเลยทุกคน แม่งแดกไป 3,000 กว่าเพชรอะ ไอ้เหี้ย ไม่ไหวจริงอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนตัวละครแป๊บนึง ใส่ตัวละครเฟี้ยวๆเลย โอ้โหไอ้เหี้ยหัวขาวกู แดกเป็นร้อยเอ้ยเป็นพัน 3,000 กว่าเพชร โอเคคลิปนี้มันก็ไม่มีอะไรเลยทุกคนผมจะมาสุ่มให้ดูเฉยๆว่าผมหมดไปเท่าไหร่นะครับ ไอ้เหี้ยแม่งโคตรเยอะเลยผมไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ไง แม่งเอ้ยไอ้เหี้ย หมดไป 3,000 กว่าเพชร ถ้าใครจะลองสุ่มคือดูผมเป็นตัวอย่างได้เลยนะครับว่าผมหมดไปเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าวัวมันเท่จริงๆทุกคน ไอ้เหี้ยกูเป็นทาสการตลาดสุดๆเลย แม่งเอ้ยไอ้เหี้ย โอเคก็คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ซึ่งถ้าใครสงสัยอะไรก็ ถามมาได้เลยนะครับผมตอบทุกคอมเมนต์เนาะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย